สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ เห็นนี่ก็รู้แล้วเนาะ รอบดึกค่ะ <laughs> ตำใส่น้ำปูอันนี้เป็นน้ำปูที่พี่ลินส่งมาให้นะคะ ส่วนปลาแดกเดี๋ยวกะตำมีตำเกิดจะขอใส่บักพริกสามเม็ดนะจ๊ะพี่น้อง เห็นไหมสิมาตำกัน นี่ นี่เด้อจ้าบักพริกสามเม็ด ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำปู อันนี้น้ำปูเป็นน้ำปูที่พี่ลินซื้อมาให้นะคะ หมดแล้ว <laughs> นะคะบัดนี้ข่อยกะสีใส่นี่เด้อค่ะ น้ำคุณกระปูน้ำอีหยังนะ ปูนะคะน้ำปูนะคะ ลงมานะคะ ลงมา แล้วค่อยก็จะนี่ อันนี้มันเป็น มันผสมอะไรเด้อพี่น้อง แล้วแต่คนมักเด้อ หนูจะไม่ค่อยชอบใส่เปลือกนะคะ ไว้ก่อนจักสองสี่ก่อน โคเลโคเลก่อนเด้อ จากที่แบบโคเลโคเลแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง ให้ก้อยซิมแหน่อืม โอ้ข่อยยังบ่ได้ใส่ผงชูรสอืมเผ็ดแท้เด้พริกเขาเผ็ดรสนี่วันนี้เฮาก็สิใส่อันนี้ลงไปนะคะเด้อ มา มาโคเลโคเลกันเด้อพี่น้องเฮาก็สิยั่วยั่วยั่วโอ๊ยตายละเฮาก็สิยั่วยั่วเด้อพี่น้องขาดน้ำปลา อืม รสชาติใช้ได้แต่จืดไปนิดนึง ขอเติมน้ำปลาก่อนนะจ๊ะ จากนั้นเขาก็เติมน้ำปลาเราก็ว่าซั่วซั่วซั่วปาดขอโทษขออภัยผู้ใดที่ นี่เด้อบ้านข่อยสี่ทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มเดี๋ยวนะ ขอซิมก่อนนะคะ ขอซิมเนี่ยเด้อ ได้อยู่ค่ะ แต่ขาดเปรี้ยว เติมน้ำมะนาวไปหน่อยหนึ่งข่อยยังไม่ได้ใส่ปลาแดกเลยเนี่ย รอบนี้ขอกินแบบไม่ใส่ปลาแดกเด้ออื้อหือแสบท้องเลยชิมมา เติมน้ำมักนาวแล้วก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่รู้สิกินหยัง